เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาววัฒนาบุญกอ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านน้ำก่ำลำประชาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง โดยได้เสนอขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ท สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องศึกษาศิลปศาสตร์นิทานคำกลอน ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนวิชาภาษาไทย โดยเฉพาะการอ่านคิดวิเคราะห์พบว่า นักเรียนไม่ชอบอ่านหนังสือ ขาดทักษะในการคิดวิเคราะห์ จึงไม่สามารถสรุปใจความสำคัญ หรือความคิดรวบยอด ตีความ และคิดวิเคราะห์ ที่เชื่อมโยงความรู้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง ทำให้ไม่สามารถตอบคำถามจากแบบทดสอบได้ นอกจากนี้นักเรียนยังขาดความพึงพอใจ ในการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เพราะนักเรียนคิดว่า วิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่ยาก ด้วยเหตุผลดังกล่าว ทำให้ผู้สอนจำเป็นต้องค้นคว้าหาวิธีการ และสื่อในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ในการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ภาษาไทยเพื่อความเข้าใจของนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลจากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ศึกษาการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ที่เน้นทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ ได้มีการทดลองใช้เทคนิค และวิธีการสอนแบบต่างๆ เพื่อหาว่าการสอนใดที่เป็นวิธีที่ดีและเหมาะสมที่สุด ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในการอ่านคิดวิเคราะห์ เพราะถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจ หรือจับใจความสำคัญ วิเคราะห์จากสิ่งที่อ่านไม่ได้ ก็ไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งในการสอนการอ่านภาษาไทย มีทฤษฎีและรูปแบบการสอนต่างๆ ที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และท้าทายให้ผู้เรียนมีความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ด้วยหนังสือเล่มเล็ก โดยกระบวนการ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ภาษาไทยเพื่อความเข้าใจ โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง สำรวจสภาพปัญหาพบว่า นักเรียนขาดทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ภาษาไทยเพื่อความเข้าใจ สอง ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด หลักการ ทฤษฎี เกี่ยวกับการสอนการอ่านคิดวิเคราะห์ภาษาไทยเพื่อความเข้าใจ โดยได้เลือกใช้วิธีการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่องด้วยหนังสือเล่มเล็กโดยกระบวนการ Active Learning สาม ใช้วิธีการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่องด้วยหนังสือเล่มเล็กโดยกระบวนการ Active Learning กับกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ประเมินและสรุปผลวิธีการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่องด้วยหนังสือเล่มเล็กโดยกระบวนการ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ภาษาไทยเพื่อความเข้าใจ จากการที่ข้าพเจ้าได้เลือกใช้วิธีการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่องด้วยหนังสือเล่มเล็กโดยกระบวนการ Active Learning รายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ท สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องศึกษาศิลปศาสตร์นิทานคำกลอนกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่เรียนรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ท สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องศึกษาศิลปศาสตร์นิทานคำกลอน ผ่านการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่องด้วยหนังสือเล่มเล็ก โดยกระบวนการ Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ภาษาไทยเพื่อความเข้าใจ โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือร้อยละ เจ็ดสิบ สอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่เรียนรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องศึกษาศิลปศาสตร์ นิทานคำกลอน ผ่านการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ด้วยหนังสือเล่มเล็กโดยกระบวนการ Active Learning มีสมรรถนะการคิดและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสี่ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือร้อยละ เจ็ดสิบ สาม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่เรียนรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องศึกษาศิลปศาสตร์ นิทานคำกลอน ผ่านการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ด้วยหนังสือเล่มเล็ก โดยกระบวนการ Active Learning มีชิ้นงานสรุปองค์ความรู้ในเรื่องที่อ่าน คือนำความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปสรุปความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น แผนผังความคิด การเขียนเค้าโครงเรื่อง การ์ตูนช่อง หนังสือเล่มเล็ก จำนวน สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จากการที่ข้าพเจ้าได้นำเอาวิธีการสอนรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องศึกษาศิลปศาสตร์ นิทานคำกลอน ผ่านการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ด้วยหนังสือเล่มเล็ก โดยกระบวนการ Active Learning พบว่า นักเรียนสามารถนำวิธีการที่เรียนรู้ ไปพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความ และความสามารถในการอ่านเชิงวิเคราะห์ โดยแต่ละขั้นตอน จูงใจให้นักเรียนอ่านจับใจความ อ่านเชิงวิเคราะห์โดยละเอียด และพัฒนาทักษะการเขียนสรุปความได้เช่นเดียวกัน จากขั้นตอนการเขียนสรุปความ จากแผนผังความคิด การเขียนเค้าโครงเรื่อง สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปคือ การนำวิธีการสอนแบบการอ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง ด้วยหนังสือเล่มเล็ก โดยกระบวนการ Active Learning ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้อื่น หรือเนื้อหาอื่นๆ สวัสดีค่ะ